เข้มข้นกลมกล่อมนะครับ มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบพร้อมให้บริการด้วยนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับแนะนำร้านไอติมบ้านนายช่างนะครับ มีแบบใส่ถ้วยใส่โคนนะครับ หรือจะใส่ขนมปัง หรือจะซื้อเป็น box set กลับบ้านนะครับ100 บาทเท่านั้น รักษาอุณหภูมิได้ 1 ชั่วโมงนะครับ เลยไป1 นาทีนี่ละลายหมดกระปุกเลยแน่ รสช่องสิงคโปร์นะครับ อ๋อรสช่องนมสดนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจสักหนึ่งแก้วนะครับ